สวัสดีครับผมนัทนะครับผมที่ปรึกษาฝ่ายขายโตโยต้าซัมมิทบางเมืองสมุทรปราการนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Vios นะครับเป็นปี 19 นะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ 498,000 นะครับซึ่งรถรุ่นนี้จะเป็นที่นิยมของตลาดมากครับผมซึ่งใช้ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ ความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับว่ารถคันนี้รุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับเชิญด้านนี้เลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับซึ่งจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมจะสามารถเบาเสียงลำโพงได้ในตัวนะครับและสามารถเลื่อนช่องวิทยุ FM AM ได้นะครับแล้วก็มี จอกล้องถอยหลังด้วยนะครับ และอีกอย่างข้อดีของคันนี้ก็คือว่าเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำสะอาดมากเลยครับผม ท่านใดสนใจรถ Vios นะครับหรือว่ารถอื่นๆที่ท่านอยากได้นะครับติดต่อผมได้ครับนัดนะครับผมเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ก็ 0805655647 นะครับผมโตโยต้าซัมมิทชัวร์บางเมืองสมุทรปราการครับสวัสดีครับ